สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศี เมษทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงความรักชาวลัคนาราศีเมษ ในช่วงเดือนตุลาคม 2567 ชาวลัคนาราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศี แต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ ขออนุญาตชาวลัคนาราศีเมษในการเลือกไพ่10 ใบนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ โอ้5ถ้วย คุณผ่านความผิดหวังมาแล้วเนาะ หรือไม่ก็กำลังหิวใจอยู่ ในช่วงนี้คุณอาจจะ เสียใจกับบางสิ่งบางอย่าง หรือในความรู้สึกของคุณก็ยังรู้สึกว่าสูญเสียคนที่รัก หรือสูญเสียบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความรัก เป็นช่วงที่คุณกำลังหิวใจตัวเองก็ได้นะคะ ในช่วงนี้6ไม้เท้า 6ไม้เท้าคือ คุณกำลังเอาชนะกับความรู้สึกแย่ๆในจิตใจ เคยผ่านบททดสอบบางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องของความเสียเศร้าเสียใจต่างๆนานาเกิดขึ้น คุณกำลังเข้มแข็งนะคะ คุณจะเป็นผู้อยู่เหนืออารมณ์ความรู้สึกที่คุณเผชิญอยู่ตอนนี้ ภาวะที่ เศร้าๆแย่ๆ ภาวะความเสียใจต่างๆนานามันกำลังดีขึ้นนะคะ กำลังฟื้นตัว คุณจะกลับมาเป็นตัวของตัวเอง ราชินีถือไม้เท้า 1ไม้เท้า แล้วก็ High Priestess เป็นช่วงที่คุณกำลังกลับมายืนหยัดเนาะ คุณอาจจะเคย ผิดพลาดอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิต หรือสูญเสีย ความรู้สึกกับใคร ถูกหักหลัง ถูกบั่นทอน คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูงมากๆนะคะ ก่อนหน้านี้คุณมีชีวิตที่สุขสบาย แต่มีเหตุการณ์พลิกผันบางสิ่งบางอย่าง มีความกดดันบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความรัก ทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเอง หรือทำให้คุณต้องผิดหวังกับคนคนนี้ มันทำให้คุณอาจจะ ตัดจบไป เลิกลากันไป หรือ คุณอาจจะเลือกผิดก็ได้ เลือกเส้นทางที่ทำให้ตัวเอง เหมือนคุณเคยเลือกคนที่ผิดเข้ามาในชีวิต ทำให้คุณสูญเสียความรู้สึก สูญเสีย กับสิ่งต่างๆ แล้วก็รู้สึกว่า เหมือนคุณกำลังทุกข์ใจเนาะ พยายามเอาชนะกับความทุกข์ใจ เอาชนะกับความรู้สึกนี้ให้มันข้ามผ่านไปได้ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณเจอวิกฤตอะไรต่างๆนานามา เชื่อเถอะค่ะว่าคุณกำลังจะดีขึ้น คุณกำลังจะฟื้นตัว ขอให้คุณเชื่อในเซนส์สัมผัสของตัวเอง มันจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามา คุณเคย ชนะกับ อะไรต่างๆนานามา แต่คุณไม่ชนะในเรื่องของความรัก ไม่เป็นไรค่ะ จักรวาลจะเยียวยาคุณ คุณสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณจะ ได้กับบางสิ่งบางอย่างกลับคืนมา คุณอาจจะสูญเสีย คนรักคู่ครองหรือ จบจากเลิกลากับความสัมพันธ์มา แต่คุณจะปังในเรื่องของงาน หน้าที่การงานของคุณโดดเด่น คุณเป็นที่รู้จัก คุณจะมีชื่อเสียง งานของคุณดู โดดเด่นมากๆ คุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อนะ ใครเห็นคุณก็คิดว่าคุณไม่มีอะไร ไม่มีความทุกข์อะไรใดๆเลย แต่จริงๆแล้ว ในใจของคุณระทมทุกข์มาก คุณยังเก็บความรู้สึกเศร้าเสียใจเดิมๆอยู่ในใจ แต่ คุณ แสดงออกมาโดยที่ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณดูทำตัวสบายๆ ดูมีความสุข ดูมีความร่าเริง มี passion ในการทำงาน ดูปกติทุกอย่างเลย ดูมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ ในใจของคุณมันร้าว มันเจ็บปวดไปหมด คุณอาจจะเจอกับความบั่นทอนในที่ทำงาน หรือ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนที่ในที่ทำงานก็ได้ ที่แบบไม่มีความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผย แล้วก็คุณรู้สึกเสียใจเนาะ กับการที่คุณให้ใจ แต่คนคนนี้อาจจะไปเลือกคนอื่น แล้วก็เหมือนกับ มันทำให้คุณแบบต้องเลือกกับ สิ่งที่คุณฝันกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ ตอนนี้คุณน่าจะ move on จากสิ่งเดิมๆได้ และทำให้ตัวเองกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่ง พยายามเชื่อใน สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณหวัง สิ่งดีๆ มันจะต้องมีเข้ามา คุณคิดแบบนั้น คุณจะทำตามฝันให้มันเป็นจริงได้ ตอนนี้เหมือนคุณผ่านบททดสอบบางสิ่งบางอย่างเนาะ แล้วก็ทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ความรักของคนโสดเป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศีเมษ Act up one หนึ่งไม้เท้า คนโสดน่าจะมุ่งมั่นกับการหาเงินทำงาน คุณทำงานเยอะมาก แล้วก็ไม่มีเวลาเป็นของตัวเองหรอก เป็นช่วงที่คุณแบบ คุณอาจจะมีปัญหาในที่ทำงานหรือปัญหาการเมืองในที่ทำงานตอนนี้เหมือนคุณกำลังจบบางสิ่งบางอย่าง หรือถ้าคุณมีความรักคุณก็เป็นความรักที่มัน ปกปิดปิดบังแล้วก็เหมือนกับแอบรักแอบชอบอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผย คุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับคุณเนาะ คุณให้ใจ เต็มที่ทำอย่างเต็มที่พยายาม สร้างให้ความรักมันดีที่สุดแต่ คุณอาจจะเจอกับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ ทำให้คุณรู้สึกว่ามันต้องตัด อะไรที่มันไม่ใช่ของเรา มันก็ไม่ใช่ของเราอยู่วันยังค่ำ คือเหมือนคุณพยายามแล้วอะแต่สิ่งที่พยายามก็คือ มันไม่ได้เป็น ในทิศทางเดียวกันเนาะเขาอาจจะไม่ได้หวังแค่ ไม่ได้หวังว่าจะ เป็นครอบครัวแต่หวังแค่ว่าจะ เชิดหน้าชูตาในสังคมในสภาพแวดล้อมของหน้าที่การงาน ไม่ได้เป็นความรักที่มันยั่งยืนอะก็คือความรักแบบฉาบฉวย ความรักแค่ ความรักที่ทำงานเนาะก็เขาน่าจะเข้าใจเนาะก็คือแบบแค่โชว์กันหน้าที่ทำงานไม่ได้ พอจบงานก็แยกย้ายไม่ได้สานต่ออะไรจากนั้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันปิดบังมันเงียบๆไม่ได้เปิดเผยอะไรแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ คุณดูต้องกลับมาคิดใหม่รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับตัวคุณเนาะคุณอาจจะตัดจบกับความสัมพันธ์แบบนี้และตอนนี้คุณกลับมาโสดอีกครั้งคนโสดมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่หาโอกาสดีๆหรือทำอะไรดีๆให้กับตัวเอง ให้โอกาสตัวเองเปิดโอกาสให้ตัวเองเจอกับความรักครั้งใหม่ก็ได้ คุณอาจจะกำลังทำความฝันบางสิ่งบางอย่างให้มันสำเร็จก็ได้อาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้ โอ้แต่ความรักดีๆจะ เข้ามาหาคุณนะคะสองถ้วย คุณเป็นผู้เลือกในความสัมพันธ์ คุณดูมีเสน่ห์มากๆในเดือนนี้จะมีคนเข้าหาคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร มีคนแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะ คุณดูมีเสน่ห์ แล้วก็มีคนพยายามที่จะติดต่อคุณแต่อาจจะเข้าไม่ถึงคุณก็ได้ คุณดูเป็นคนที่แบบมีคนรู้จักเยอะแล้วก็เป็นจุดสนใจกับคนหมู่มาก มีคนพยายามที่จะอยากจะ พูดอยากจะคุย อยากจะเข้าถึงคุณคุณดู นิ่งๆดูมีสง่ามีออร่าเขากลัวการถูกปฏิเสธเพราะว่าคุณอยู่สูงเกินไป กว่าคนคนนั้นก็ได้คุณอาจจะมีเงินมากกว่าเขาคุณมีอาจจะมีวุฒิภาวะทางการงานที่มากกว่าเขาอะไรประมาณนี้มันทำให้เขา กังวล แล้วก็กล้ากลัวที่จะสานสัมพันธ์หรือจะเข้ามาจีบอะไรแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ แต่คนคนนี้ <laughs> ดูแล้วเขาพยายามทำตัวเองให้เท่าเทียมกับคุณเนาะอาจจะพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็ เพื่อที่จะเข้ามาจีบคุณหรือเพื่อที่จะเชิดหน้าชูตาคุณได้อะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ความสัมพันธ์ของคนที่โสดจะเป็นอย่างไรอีกคะ โอ้ คุณจะดูเฉิดฉาย เมื่อคุณมีเสน่ห์เป็นคนโสดอีกครั้งหนึ่งจะมีคนเข้าหาเยอะ จะมีคนอยากพูดอยากเจอ อยากคุย อาจจะเป็นคนในที่ทำงาน จะมีเข้ามาทำให้คุณใจฟู คนคนนี้จะเข้ามาแบบปุบปับฉับพลัน เหมือนสายฟ้าแลบเลย ถ้าคุณเจอคนคนนี้คุณอาจจะตกหลุมรักเขาแบบสายฟ้าแลบก็ได้ ปุบปับฉับพลัน รู้สึกว่าความรู้สึกเดิมๆกลับเข้ามา ความรู้สึก happy ความรู้สึกมีความสุขกลับเข้ามา คนคนนี้สามารถที่จะดึง passion ในตัวคุณ ความน่ารัก ความ อบอุ่น ความใจดีของคุณกลับมา ตอนนี้คุณกลับมาเป็นตัวของตัวเอง จากก่อนหน้านี้ถ้ามันเป็นแบบ queen ถือดาบ หน้าตึง แล้วก็ดูน่ากลัว ดูน่าเกรงขาม ตอนนี้คุณเป็น Empress คนคนนี้สามารถที่จะดึงความน่ารักในตัวคุณออกมา ทำให้คุณแบบสายตาของคุณมันมีความอบอุ่น แล้วก็ มีความรักที่โรแมนติกได้ มีความเป็นตัวของตัวเอง คุณกลับมาเป็นตัวของตัวเอง โดยที่ไม่ต้อง ใช้ในเรื่องของความเครียด ความวิตกกังวลหรือใดๆก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณหน้าตึงอะ ตอนนี้คุณดูเป็น Empress ดูสวย ดูมีออร่า มีสง่า ดูมีความสดใส น่าเข้าหา จะมีคนเข้าหาคุณ อาจจะไม่ใช่แค่คนเดียว อาจจะมาพร้อมกัน2คน 3คน 4คน เพราะคุณดูมีเสน่ห์ค่ะ จะมีคนเข้ามา มันจะมีแรงดึงดูด แล้วก็ จะมีคนเข้าหาคุณแบบเยอะค่ะ ก็ประมาณนี้ คนโสดจะเนื้อหอมในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร โอ้ คุณจะได้รับความชัดเจน คนคนนี้จะให้ความรู้สึกดีๆ แล้วก็เหมือน take action มากขึ้น ก็ทำให้เห็นว่าเขาพร้อมที่จะสร้างอนาคตร่วมกับคุณ เขารู้สึกเสียใจที่ทำให้คุณ ผิดหวังเนาะ ก่อนหน้านี้ถ้าเขาเคยทำให้คุณผิดหวังอะไรต่างๆ นานา ทำให้คุณเครียดคิดมากต่างๆ นานา เขาอยากขอโอกาสอีกครั้ง ขอ เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม สร้างตัวตนใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกไว้ใจ แล้วก็มีความชัดเจนแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ แล้วยังไงอีกคะ เขาแน่วแน่ ยังไงก็ชัดเจน หนึ่งดาบ ยังไงก็ชัดเจน แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ บางคนท่านก็อาจจะย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกัน หรือสร้างรากฐานในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย การมีรถมีบ้านอะไรแบบนี้ก็ได้ หลุดพ้นจากวิบากกรรมเดิมๆ หรือวิบากกรรมที่คุณเคยเจอ ตอนนี้คุณเป็นคนใหม่ที่รักตัวเอง แล้วก็ หวงแหนกันมากขึ้นนะคะ อยู่ในห้วงเวลาของความรักดึงดูดในเรื่องของ ความรัก เต็มอิ่มกับ สิ่งที่มันขาดหายไปเนาะ เขาอาจจะรู้สึกผิดที่ทำให้คุณวิตกกังวลมาก่อนหน้านี้ ความไม่ชัดเจนต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้น ตอนนี้เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขารักคุณจริงๆ เขาก็ไม่ได้ทอดทิ้งหรือ เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ คุณมีความสุข อาจจะไปสร้างตัวตนให้ตัวเองมีการงานที่ดีการเงินที่ดี แล้วก็พร้อมที่จะรับผิดชอบคุณได้อะไรประมาณนี้ คุณรู้สึกโล่งเนาะ เหมือนหลุดจากวิบากกรรมต่างๆนานาที่คุณ รู้สึกผิดหวัง ตอนนี้คุณอยู่ในโหมดของความสบายใจ แล้วก็เหมือนความฝันของคุณเป็นจริงอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่กันนะคะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไรคะ ชาวลัคนาราศีเมษ โอ้ คุณคบกันมานานแล้วนะ แฮงแมนเนี่ย อาจจะ ความรักของคุณ มันยืนยาว ถึงมันจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณน่าจะคบกันแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้อง คือเป็นให้กันได้ทุกอย่าง แล้วก็เป็นความรักที่มันไม่เหมือนคู่อื่น มองมุมมองไม่เหมือนคนอื่น ทำเหมือนกับว่าคบกันแบบ ไม่เหมือนคนอื่นอะ <laughs> คบกันแบบ adventure ทำได้ทุกอย่างให้กันและกันได้ เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นแฟน เป็นพ่อ เป็นลูก คือทำได้ทุกโมเมนต์อะ มันคือ สิ่งที่คุณเลือกแล้ว ชีวิตของคุณดีขึ้นมากๆ บางคนท่าน หลุดพ้นจากภาวะปัญหาเดิมๆ ชีวิตเหมือนได้เกิดใหม่ เหมือนคุณอาจจะผ่าน วิกฤตบางสิ่งบางอย่าง วิกฤตทางด้านของการเป็นหนี้เป็นสิน การเงินที่ติดขัดก็ได้ ตอนนี้เหมือนอะไรอะไรมันดีขึ้น เหมือนดาวดีๆเดินเข้ามาในภพเรือนดีๆ ดาวภพเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีเมษก็คือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนของดาวกระดุมพระเนาะ ตอนนี้อยู่ในภพเรือนตน ถึงมันจะเป็นนิดแต่ว่ามันก็ทำให้ ค่อยๆเพิ่มเติมในเรื่องของความรัก เหมือนกับอารมณ์ของคุณทั้งคู่มันซอฟต์ลง ไปในทิศทางเดียวกันรักกันแบบค่อยๆเติมเต็มให้กันและกัน ไม่ได้เอาชนะกันเหมือนเมื่อก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยว ดาวจะย้ายไปอีกค่ะ ดาวพระศุกร์จะย้าย เข้าไปภพเรือนมรณะ มันมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทาง ความรักจะมีเกณฑ์เดินทาง ท่องเที่ยว เดินทางเพื่อ ทำให้ตัวเองมี passion ในเรื่องของความรักมากขึ้น ไม่ทำให้แบบ moment ความรักมันน่าเบื่อเนาะ มีเกณฑ์บางคนท่านก็เดินทางไกล เดินทางต่างประเทศ เป็นช่วงที่ความรักจะผ่านบททดสอบผ่าน ก้าวผ่านปัญหาไปได้ ความรักดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคุณคะกับไพ่สำรับนี้ ความรักของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนตุลาคม 2566 จะเป็นอย่างไรอีกคะ นี้คุณจะได้ ความสุขที่ต้องการ เหมือนอยากได้อะไรก็จะเติมเต็มให้กันเนาะ จดจ่อกับสิ่งที่ทำ คือความรักมัน เป็นช่วงห้วงเวลาที่เติมเต็มให้กัน อาจจะเดินทางท่องเที่ยว อาจจะพยายาม action ให้เห็น take action ให้เห็นว่าความรัก ที่มันขาดหายไปเหมือนคุณกำลังเติมเต็มให้กันและกัน แล้วก็ ปนเปื้อกัน เป็นช่วงที่แบบ ถ้าบางคนท่าน มีอุปสรรคมีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้ คุณกำลังจะได้สิ่งดีๆนะคะ บางคนท่านก็ เป็นช่วงเวลาที่มีความสุข รู้สึกว่ามันผ่อนคลาย ไม่เครียด ปล่อยวางกับปัญหาที่มันเคยมี หรือจบปัญหาเก่าๆ ตอนนี้คุณอยู่ในโมเมนต์ที่ สร้างความรักดีๆร่วมกัน มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ทำความรักให้มีความสุข มีการเงินที่ดี การงานที่ดี เหมือนคุณเสี่ยงกับชีวิตมานานแล้ว คุณเสี่ยงกับ การใช้ชีวิตที่ไม่มีจุดมุ่งหมายมานานแล้ว เหมือนคุณคุยกันมากขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้น ถึงเวลาที่จะได้รับความสุข นี้ เวลาที่คุณจะมีความสุขกำลังเริ่มขึ้น บางคนบางท่านถ้ายังไม่เริ่มเดี๋ยวอีกหน่อยนะคะ รออีกนิดนึงกำลังจะเริ่ม บางคนท่านจะได้ท่องเที่ยวอะไรในช่วงนี้ แล้วก็ปรนเปรอความรักให้กันและกันมากขึ้น Happiness เวลาของความสุขกำลังเริ่มขึ้นนะคะ หมายถึงว่ากำลังเริ่มต้นขึ้น คุณจะได้รับสิ่งดีๆจากจักรวาล possibility คือความเป็นไปได้ก็คือ อย่าคาดหวังค่ะ เพราะว่าคุณคาดหวังมันไม่ได้ตามหวัง ถ้าคุณไม่คาดหวัง คุณจะได้รับการเซอร์ไพรส์จากจักรวาล Kindness ความเมตตากรุณา เป็นช่วงที่คุณมีความรักที่มันแบบ ซึ้งถึงจิตวิญญาณ หมายถึงว่ารักกันด้วยความเมตตากรุณาให้อภัยกันได้ สิ่งที่มันผ่านมาแล้ว จบไปแล้วก็คือจบไป ไม่ได้เอามาเก็บมาทะเลาะกันหรือเก็บมาเพื่อบั่นทอนกันอีก ตอนนี้คุณก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ ผ่านบททดสอบของจักรวาลแล้วตอนนี้คุณกำลังได้รับ ความสุขความสมหวังนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ คุณจะสบายใจมากขึ้นในช่วงห้วงเวลานี้ในเดือนนี้ ความสุขกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ ความรักกำลังยกระดับตัวเอง แล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ รักกันแบบเมตตากรุณากัน คุณจะได้รับ สิ่งที่จักรวาลมอบให้ก็คือ คู่แท้คู่โซเมตนั่นเอง ความเมตตากรุณาก็คือ มันสามารถที่จะกลายมาเป็นคู่แท้ได้ ค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องหมอหนิง หรือไม่ก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิง หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง ทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ